LONGKAEK PRODUCTION
รายการคนละเพลงเดียวกันสนับสนุนโดย Ideal X Studio สตูดิโอครบวงจรสำหรับงานดนตรีและการผลิตสื่อ
อยู่ไกลจนเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจถึงกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกลมไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยับ
คนละเพลงเดียวกันครับ
ครับผม
ครับผม
เอStoneSoul
กุ๊กNevermindครับ
กบเมืองทองครับ
ครับผมเมื่อกี้เป็นเพลง พี่ก้องสารัตน์เคยร้องไว้
ใช่นี่ผมรู้จักจากพี่ก้องเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณรู้จักพี่ก้องเหรอครับ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
อ๋อไม่ได้สนิทกัน
ครับ
ผมก็ไม่สนิทด้วย <laughs> เพลงนี้เติมใจให้กัน
ครับ
เป็นบทเพลงที่เพราะมาก
โอ้เก่ามากเลย
เก่ามากไหม
เก่าตอนพี่ก้องร้องก็เก่าก็
อ่ะแล้วมีคนอื่นร้องอีกเหรอฮะ
คนก็จะรู้จัก โอ้ดั้งเดิมนี่จะเป็น
ต้นฉบับใครครับต้นฉบับ
พี่มัมครับพี่มัม
พี่มัม
ลาโคนิก
ที่ทุกวันนี้เป็น
พี่หม่ำ
พี่มัมละคนอีก
พี่ เขาชื่อหม่ำ
ไม่ใช่พี่หม่ำจกมกนะ
ไม่ใช่นะ
มัมพี่มัม
พี่หม่ำ
พี่มัม มัมละคนอีกร้องเพลงนี้ไว้ เพื่อประกอบหนังเรื่อง
พี่ขี้หนู
พี่กินหนูกับหมูแฮม
กับหมู
โอ้โหยุคไหนวะเนี่ย
ขจรศักดิ์
ก็มีเกือบ40อ่ะ
โอ้
เป็นพระเอก
ใช่ใช่พี่จอน
จันจิราจูแจ้ง
พี่จอนพี่จอน
จันจิราจูแจ้งเป็นนางเอก
โห
ใช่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 
ผมนึกหน้าพี่นางเอกไม่ออกแล้วอะ
ทุกวันนี้เขาก็ยังสวยอยู่ผมหยิกๆ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่
หยิกด้วยงอกด้วยอ่ะ
<laughs> นี่ผมมีเกร็ดเพิ่มเติมสำหรับเพลงนี้ที่ใช้ประกอบในหนังเนี่ย
ครับ
คือ พี่ขนูกับหมูแฮมเนี่ยเขาได้ inspire มาจากหนังฮ่องกงเรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องดอกไม้กับนายกระจอก
อืม
โจวเหวินฟ้าเล่น แต่ว่ากับนางเอกรู้สึกจะเป็น
นี่เหมือนรู้จักนะ
โจวเหวินฟ้าเล่น
โจอินฟ้ารู้จักอยู่แล้ว
แล้วก็แต่ว่าเปลี่ยนในดอกไม้กับนายกระจอกเนี่ยโจวเหวินฟ้าตอนสุดท้ายพระเอกอ่ะอยากทำร้านอาหารริมทะเล
ฮะ
แต่หนังเวอร์ชันไทยพระเอกอยากทำปั๊ม
อ่า
อื ก็เลยนิดนึง
เขาเรียกแรงบันดาลใจ ในการทำหนังอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
พี่แล้ว ผมเนี่ยรู้จักเพลงจากพี่ก้องแล้วแต่กำลังนึกว่าแล้วพี่ก้องไปร้องตอนไหน
ครับผม
ตอนเป็น
พี่จำได้ไหม
ละครทางช่องสาม
ละครเรื่องอะไรครับ
นี่แหละ
ก็เรื่องเดียวกันนี่แหละแต่พี่ก้องเป็นพระเอกใช่ไหม
ใช่ เอ่อไม่
อ่ะทำไมถึงร้องอ่ะผมกำลังนึกภาพอ่ะ
ไม่ น่าจะใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก้องพี่หรือเปล่า
ก็เขาก็คง ให้คนอื่นร้องเขาก็ไม่ร้องพี่ก้องร้อง
อื
<laughs>
ม
หรือว่าตอนนั้น
เขาคัดมาแล้วว่าพี่
พี่นูโวดังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ก็อาจจะมีส่วน
ก็มีส่วน
ใช่ใช่
เป็นเพลงละคร
ใช่
คือตอนนั้นพี่ขี้หนูหมูแฮมเป็นละครด้วย
เอาเป็นละคร
อ๋อก็มี
ทางช่องสาม
ด้วยเป็นละคร
ละครด้วย
ใช่ใช่
ด้วย
อ๋อ
ไอเพราะว่าไอตอนเวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นภาพยนตร์
เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นเพลงประกอบโดยพี่มัมลาโคนิกเนี่ยเป็นคนร้อง
เป็นหนังเป็นหนัง โอ้ดัง ดังลั่นเลยอะ
ดังดังมากเพราะว่า
ดัง
ดังมาก
พี่ก้องแกเปิดกีตาร์เบอร์10
แต่ตอนพี่มัมร้องผมชอบพี่มัมมากกว่านะ
ใช่
ผมชอบ
แล้ว
เฮ้ยคุณชอบ
พี่มัมร้องดังดังลั่นไหม
คุณขิงในรายการนี้เลยเหรอครับคุณกบ
ก็ดังนะ
ดัง
โอ้
คุณขิง
หยอกหยอกครับพี่หยอก
นี่ก็คือ
สนุกสนาน
สรุปแล้ว คนละเพลง เติมใจให้กันเวอร์ชั่นของพี่มัมลาโคนิกกับพี่ก้องสารัตน์
คือ
เพลง
คนละเพลงเดียวกัน
คนละเป็นเดียวกัน
เดียวกัน
นะครับ ส่งท้ายให้ฟังหน่อยตามธรรมเนียมแต่เดี๋ยวก่อนส่งท้ายเนี่ยคือเราปกติพอพักหลังมันโดนพวกไอ้แม็ก33มันครอบมา
ตรงนี้
อืม
คอมเมนต์แต่จริงๆแล้วอยากฟังเพลงอะไรคอมเมนต์บอกเราได้เนาะ
ครับ
ว่าอยากให้แบบ
เราก็ จัดหาให้
พี่ กุ๊กอยากฟังพี่กุ๊กร้องเพลงอะไรบ้าง
อืม
พี่กบโซโล่เพลงอะไรบ้าง
ครับ แนะนำมาด้วยนะครับดี
แนะนำมาด้วยว่าอยากฟังเพลงอะไรหรืออยากให้เรา อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าข้องใจก็ได้นะว่าเอ๊ะเป็นเพลงนี้ของใครอันนี้นะข้องใจหรือเปล่า
เอ๊ะคุณไปท้าเขาเหรอครับ
ข้องใจเดี๋ยวเขามาถึงสตูดิโอเลยนะเว้ย
ใช่ ข้องใจเรื่องเพลงอะว่าเอ้ยว่าเอ้ยอยากจะถามพี่ๆว่าพี่เพลงนี้มันเป็นเพลงของใครมาก่อนคุณอะไรอย่างเงี้ย
โทรมาสิ
โทรมา
อะไรประมาณนี้เนาะ
หรือไม่ก็ติดตามเราไปเรื่อยๆทุก episode เราก็จะมีบอกกันแบบนี้
ครับครับ
นะครับ
หรือว่าจะด่าเราบ้างก็ได้ครับ
นะครับข้องใจก็บอกนะฮะ
เราก็จะได้เป็นกำลังใจชอบ
ได้เราน้อมรับแต่เราจำไม่ลืม
อย่างข้องใจ
ไม่หรอกก็จะได้รู้ไงว่ามีอะไรดีไม่ดีใช่ไหม
โอเคส่งท้ายหน่อยร้องส่งท้ายหน่อย
อยู่ไกลจนเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจถึงกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกลมไม่หวัน ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม
สวัสดีครับพบกันใน episode หน้าครับ
สวัสดีครับ
ครับ